สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ MAZDA สาม Skyactiv นะครับตัวนี้มี iDrive นะครับ ก็ทำการติดตั้งเครื่องเล่นนะครับ ก็แล้วก็ตัวชุดกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ นี่นะฮะ ส่วนกล้องหน้า เปิดวิดีโอแล้ว กล้องหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวทำทดสอบให้ดูเบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจอนะครับเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ ส่วนจอนะครับสามารถ กล้องถอยหลังนะครับขึ้นปกตินะครับ แล้วก็ ส่วน กล้องนะครับกล้องหน้า อ่านี่ครับสามารถดูภาพได้นะครับ control พวงมาลัย ใช้งานได้นะครับ control ตัว iDrive นะครับ สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับ อยากติดตั้งเครื่องเล่น Android ครับกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับ สาขาบายพาสสามสิบหกครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ติดต่อคุณเด่นได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling.
We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. But I keep on falling. But I keep on falling.
พานำรถ Mazda สามนะครับ Skyactiv นะครับตัวนี้มี iDrive นะครับ แล้วก็มาดำเนินการนะครับติดตั้งจอ Android นะครับ ในชุดจอเดิมนะครับเตือนลูกค้า เสียงปกติไม่มีกล้องถอยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จอเดิมนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียง โอเคใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวดำเนินการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับ แล้วก็ติดตั้งไปกล้องถอยด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดำเนินการได้เลยนะครับ